มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจ คืนเดือนหนาวต้อง อยากอยู่อยากอยู่ให้เธอฝันดีแต่ใจคงรู้ดีคงเป็นเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อไปฉัน กับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันมีแต่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแค่คำบอกลาในฝันบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายที่ฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนหลายหลายโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีว่าหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝันบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยากทำแบบนี้นะครับชูมือขึ้นมาแล้วบอกกับพร้อมกันครับมา มา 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 มานะครับถ้าทำได้นะครับถ้าทำได้นะครับ มาแล้ว เราไปทำงานครับ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝันบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจ อยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาในฝันบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ให้ฉันได้อยู่
อยู่กับใครอะฮะ กับ กับ กับกับใคร ถามเดี๋ยวหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่เราบอกเป็นหน้าที่เขาบอกว่าเขาอยากอยู่กับใคร
คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ กับ
กับ
กับ กับ กับ กับกับ กับ
เอาละครับ
กับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอยู่อยู่นี่เลยดีกว่า
ถ้าใจคอจะลากกันขนาดนี้
ครับ
พี่ว่าเองลงไปร้องเล่นข้างล่างเลย จะได้อยู่กับเขาไปเลย พี่เต๋าครับคืนนี้จะอยู่กับใครครับ
คืนนี้แค่เต๋าได้อยู่กัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ขอโทษด้วยนะครับคืนนี้พี่เต๋าพักที่เดียวกับผมครับ
ในที่สุดเราก็ได้รู้ว่าเต๋านั้นชอบของยาว